คลิปนี้นะคะ ครูพิกุลจะให้ 3 เทคนิคเคล็ดลับนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม ออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตาม รับรองค่ะ 3 เทคนิคเคล็ดลับนี้นะคะ มีครบยังไงก็รุ่งนะคะ เทคนิคเคล็ดลับข้อที่ 1 คุณจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ที่เป็นคุณคนเดียวเท่านั้น ไม่มีใครที่จะสามารถลอกเลียนแบบคุณได้ เพราะมีแค่คุณในหนึ่งเดียวในจักรวาลนี้นะคะ และความลับข้อที่ 2 คุณต้องไม่หยุดเรียนรู้ ไม่หยุดการพัฒนา คุณต้องพัฒนาตัวเองในทุกทุกวัน วันละนิด วันละนิด วันละนิดก็ยังดีนะคะ และเทคนิคเคล็ดลับความลับข้อที่ 3 นะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวอะไรขึ้น ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น คุณบอกตัวเองและคุณพาตัวเองกับธุรกิจของคุณไปต่อเสมอ คุณชาร์จไฟให้กับตัวเอง ไม่ล้มเลิก ไม่ยกเลิก ไปต่อเสมอ ไปต่อเสมอนะคะ สามเทคนิคเคล็ดลับนี้นะคะ